สวัสดีครับ เจอสองสายไปเล่ครับ วันนี้ มายกล่องมันครับพูนรถไถ ไม่ปลา เลิกกายโคกเห็ด ไม่พอเห็ดครับ ต้องแวะเนาะใจมันหลักครับนี่ดอกตัวโตเลย กายต้องโคกเห็ดบ่ได้เขาต้องแวะ แล้วก็เจอ เห็ดตะไคร้ ใส่งาม หมานคือเก่า นี่อีกหนึ่งดอกครับ ใกล้กันเลย ดอกสวยๆเลย ถ้ากี่ไปเก็บเห็ดถ้ากี่ไปยกร่องครับมือนี้ หลายทางครับ คนมักเนาะ เก็บเห็ดอย่างเดียว เห็ดจีเห็ดบ่ จีเห็ดน้อยครับ เอาเบิด ยังวะสัตว์ไล่บ่ สัตว์ป่าบ่คือตีงแห้ง ทีมงานก็เป็น พวกถ้าเสียบมันก็ถ้าเสียบ ผู้หนึงก็เก็บเห็ดตะเพิดอยู่ เอาเบิด เพียนได้หนึ่งครับ หนึ่งกินมื้อวานก็ต้องเตยก็แซ่บดีอยู่ แซ่บอร่อยดีอยู่ น่าจะมีซ้ำนี่ครับอ่ะ เดี๋ยวยกล่องเรียบร้อยเบิดกันที่ไปหาเลาะอีกครับโคกไม้เนาะ เฮ้ยมีบ่ทางพี่ โคกมันแปลนครับทั้ง เออนี่เด้หนึ่งดอก สองดอก ที่ลี่ใส่กระทางเห็นเบิด อืม ใส่งาม โอเคครับ หาเฮ็ดเวียกมันเลี้ยวกันต้องเก็บไม้ที่หลังกันเลยหรอกบ่สายหรอก ไปแล้วครับ หาทำงานกัน ที่สวยเนาะมันก็เจ้าจะทาเสียมมัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในเบื้องครับ มาครับมา เดินทางมาอีกน้อยหนึ่งครับมันหอดใสอยู่ เจอเห็ดอีก เห็ดน้ำหมากครับ ดอกเถาๆเลย เนี่ย เนี่ย เห็ดเกิดในต้นไม้พี่ เอาก็หน่อยเถอะ เดี๋ยวมีอีกครับ โอ้ยต้องเอาถุงเลยละ ว่า มุนเบิด ถุงมาใส่เลยอีกดอกหนึ่ง อยากเละแล้วครับ เละก็ที่เอา เป็นหนึ่ง แซ่บไปเด้เนี่ย พี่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  มือเดียว โอ้เห็ดเหนียงเห็ดเฟียงบ่เนี่ย โอ้มันเน่าถิ่มนะห้างหมด นี่ครับ ไอ้สีเน่าแล้ว เปื่อยแล้ว โอ้มันมันมัน หาอีหลีบ่ได้เลยเนี่ย ต้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่นะครับ เจอบ่อย โอ้หมู่เดียว พ่อหนึ่งต้น นี่เขาว่าไปขี่กับพ่อเฮ็ด โอเคครับ ไปกันสวยแล้ว เอามาหอดไม้แล้ว เขาก็แต่งหางเรียบร้อยครับเนี่ย กว้างมันเกือบเมตรครับ สามคลองเนาะ ต้องว่าสามคลองครึ่งๆ แต่คลองมันบ่ซ้ำกันจักลอง พยายามที่ ให้มันเท่าๆกันครับ เลือกซ้ายเลือกขวาเนาะ มันก็หลายอยู่พอได้เก็บอยู่ เห็ดสามร่องครับเดี๋ยวรอชมครับ สิงามปันใดเนาะ อันนี้ พยกของบ่าวหอยต่อครับ สามไร โอเคครับ สี่เกียรติคู่ใจเหมือนเดิม ครับ เบิ่งเมนูเฮา เมนูข้าวเช้า หมก หมกป่า แกงเห็ดโอ้เห็ด กินออเดิร์ฟก่อนไม่เอาเงี้ยจังว่ากันไหมครับ
มึงก็บอกเห็ดกอแดงมานำ
อืม อืม ข้าวเช้าเดี๋ยวไปยกล่องตัวครับ สั่นเบิดละ มาใส่ว่าปลาซิวบ่ ตลาดได้เนาะ ประมัด กินบ่หลายคือกันสามคำ นี่ อืม
แซ่บคัก
เตรียมเลยเขาเสาเพียงเนาะ
สั่นใจเลยทีเดียว
อืม ยกล่องอีกหาเฮ็ดอีก ละโงกแน่นอน โอ้สั่นสั่นสั่น อืม แต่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  รถตนรถเนี่ยโอ้ลูกโดดนะ จัดใจดีวะ บายหอนหอน อืม ครับ อืม ต่อ อืม ครับครับครับ ครับทำไม่ได้ ใส่เบิดโหลด กินเบิดเท่ากับเมื่อ กินก็เจ้าครับ อืม เลี้ยงทรัพย์ รับนี้แบบนี้ ไปงานไหมฮะ เอาเฮ็ดกัน เดี๋ยวเบื้องหน้างานหมูไหมครับ พายเบื้องยกล่องเนาะ นี่ครับนะนี่ครับ ยกไปหลายเติบแล้ว ของบ่าวหอย แค่อีกแปลงนึงข้างใต้ครับ ยิงเทิงใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวมันจะเก็บเฮ็ดต่อไปที่นี่ รอบเบิ่งโคกบ่าวหอยจักได้น้อย เอ้ฝ่าเอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าคือมาละ ฝ่ายกล่องครับ ทำงามเฮ็ดเฮาก็โอ้ย เฮ็ดกินที่เขา ไปลุยต่อครับ ครับพอไหวแล้วครับฝนตก ทักไต่มันคู่มันมันขาดครับ อย่าเบิ่นมายกกันมันไหม ยกไว้กับคู่ขาดเบิดครับน้ำแล่นล่อง ฝนตกบักแห้ง นี่ครับลองมันกันเลย แต่ว่างามอยู่ครับสวยๆอยู่ นั่นบ่าวหอยทั้งเบิดครับนี่เลย นี่ก็เป็นที่บ้าวมัดเนาะเนี่ย ฝนดีครับคุณทั้ง บ่ไหวหรอกครับเมื่อเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันครับ จะพาบรรยากาศทางไปเรื่อยเนาะ สองกิโลสามกิโลครับฮอดบ้านเดี๋ยวแวะเก็บเห็ดน้ำ พอได้ หนึ่งจับเจียวแซ่บๆครับอย่างเงี้ยเนาะ นะครับมาพอของดีแล้ว อย่างงามเลย งามแห้ง เล็กๆครับ ขาดไม่นี่ล่ะ อึ๊บ เฮ้ย สวยๆครับมีอีกบ่ โอเคครับไปเรื่อยๆครับโคกไหม ครับมาเบิ่งผลงานเขา เยอะไหมวันนี้ ไถให้ก็ได้เห็ดครับ หากินง่ายๆสารบ้านเฮา อืม หนึ่ง ตำแจ่วแซ่บ เบิ้นก็ไปอีก เอาไถไปแล้วครับ เบิ้นก็ได้ไปไหมฮะ ล่างเห็ดจักแป๊บกัน ได้หลายอยู่ประมาณดอกไงครับตำแจ่วเผ็ดๆมาครับมา เห็ดเนาะ ใหญ่ๆลงเลย งานสุกผม หนึ่งตำแจ่วแซ่บ นี่ขี้เด็ดนะ โอ้หอมหอม อ๋อดำเลยครับ ถือว่าหลายเติบด้วยครับเนี่ย ซื้อขายกันร้อยหนึ่งไปเลย โอเคครับ อีกสิบนาทีสุกตำแจ่วแซ่บงานจะสุกแล้วครับ โอ้โห เยอะหน่อยครับ มาครับมา เมนูเขา ลวกบวบ สดๆครับ ห่อนๆพร้อม แจ่วพริกดิบแบบสดๆนี่ที่เด็ดเนาะ เฮ้ยนุ่มป่ะ เข่าสองเที่ยครับมือเนี่ย อะ มาครับมา ขอมกันแซ่บๆสวัสดีครับมา ร้อนนะ ขอมกันครับแซ่บๆหนึ่งเห็ดอีกแล้วมือเนี่ยเมนูเห็ด โอ้ เมื่อย ไอ้ให้กับบ่แล้วมือเอื้อนได้เบ็ด แหกไม่อยู่ อืม สับเป๊ะเป๊ะ ใครฮะ อืม ต้องคุยแล้วล่ะ โอ้ยบักดำ คักคัก เฮ้ย ยัด สุดยอดจ้ะ ไก่โคกเห็ดแป๊บเดียวอะลงเก็บกันพ่อแล้วครับถ้าเห็ด ในช่วงฤดูนี่โคกได้ก็ได้ ฮ้อน คักอันนี้นะ แล้วแรงพอดี คุยเลย อืม ผมบอกเลย คุยคุยคุย หน่อยข้างเลย คลิปหน้าเจออีโคก เรียบร้อยดีครับ หายแบบสั่งบ่สั่งบ่เสียเลยเมื่อกี้นะครับ เมี่ยมเต็มครับลืมข้าว อืมจะไล่ถ้วย แปดเอิดเติด เปลี่ยนครับเปลี่ยนเนี่ย เป็นลูกบวบ นะ ใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับบรรยากาศ มันจะยกล่องเนาะ เฮ็ดเวียก นี่เมื่อยนี่เขาแซ่บพัก เอื้อนกับไปต่อครับชุบบรรยากาศญี่ปุ่นละกับผลงานปลูกมัน ปลาหอยมืออื่น คลิปนี้ก็ขอไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด กด ซับสไครบ์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อืมได้ถ้วย